คิดดีแล้วเหรอท่าน
มันจะไม่เป็นแบบนี้สิมันจะเป็นแบบนี้ได้ยังไง ลูกแม่ มันทำไมเป็นแบบนี้
นับตั้งแต่วันนี้กูคือเสือดำกูคือโจร กูเกลียดนะ ไอ้คำพูดเพราะๆไอ้พวกในเมืองหลวง ไอ้พวกปลาใสใจเชือดคอ กูไม่อยากได้ยิน จำแล้วฟังไว้ด้วยนะ คุณขาจ๊ะจ๋าครับผม ห้ามพูดกับกูเสือดำ มันจะมีเพียงแค่ ไอ้และอี มึงกับกูเท่านั้น เข้าใจไหม อีเดือน
เข้าใจจ้ะพี่
เข้าใจเจ้าพี่เหรอไอ้ เข้าใจกูไหม อีเดือน
เข้าใจแล้วจ้ะ
เข้าใจแล้วจ้าเหรอฮะ
อย่าทำพี่นะพ่อ
กูแตกเหรอ กูไม่ชอบพูดเพราะเข้าใจกูไหม
ฉันรู้แล้วจ้ะ
อีหมาซุปไอ้
พี่
เข้าใจกูไหมอีเดือน
กูรู้แล้วชิบหาย
โอ้ย เออ มึงต้องพูดแบบนี้ กูไม่ชอบพูดเพราะ มึงรู้แล้วนะ ไอ้ดาว มึงเข้าใจไหมตอบ
ใจเว้ย
<laughs> พูดชัดๆเข้าใจไหม
เข้าใจเว้ย
ดี มันต้องแบบนี้ ไอ้เด่น มึงเข้าใจไหม
เข้าใจครับพ่อ
เข้าใจครับพ่อ
อย่าทำลูกอย่าทำลูก
ขอขอขอ
อย่าพูดเพราะกับกู ให้กูได้ยินอีก บอกลูกมึงด้วย มึงเห็นตัวอย่างเลยใช่ไหม ไอ้และอี มึงกับกูเท่านั้น พวกมึงเข้าใจไหม
เข้าใจขอรับนายท่าน
เข้าใจขอรับนายท่าน ขอรับนายท่านไอ้ ครับนายท่านเหรอ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอ้าว เขาเตะกูเพิ่งล้มกันทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เออ มันต้องพูดแบบนี้สิวะ
จริงเหรอครับนายท่าน
วิ่งปัดตุ้ย
จะรอดอยู่แล้วมึง
โง่จริงๆ
บ้าอำนาจจังเลยไอ้สัตว์
<laughs> เออ กูชอบแบบนี้ เข้าใจไหม
เออกูเข้าใจแล้วเสียงไม่มีขยันถามอย่างไร
หายนี่เสียงเป็นอะไรเนี่ย ดี จำใส่กะลาหัวไว้ด้วย กูไม่ชอบ สั่นเหรอ มึงสั่นเหรอ หืม
มองเหี้ยอะไรล่ะ กูสั่นมั่งไม่ได้เนี่ยกูก็กลัวกูเนี่ย
เออกูชอบ
อ้าวสายฟุกเฉย
มึงต้องพูดแบบนี้สิว่าไอเด็กดี
ได้เลยไอ้สัส
<laughs> มันช่างไพเราะสนอหูเสือดำจริงๆ
โอ้ ยอดเลยปีหน้าเขาไปหามาแล้วบอกลิเกหยาบ
เฮ้ยในเรื่องต้องพูดแบบนี้
เออ
มาตรฐานลิเกไทย
แน่เดี๋ยวใครซาเวียเจอกูแน่
เอ้ย ใจเย็นก่อนสิวะ
มึงเสล่งแน่นอนกูบอก
มึงเป็นลูกโจร
เออ
พูดเพราะกูไม่ชอบ
กูก็ไม่ชอบ
ต้องพูดแบบนี้มึงกับกู
กู ฟังกูนะ
เอ้ย
ต่อไปนี้จนตลอดชีวิตกูรักมึง
ใจ <laughs> ดีมาก กูชอบ
เฮ้ย เดี๋ยวเกิดใครมองหน้ากูกูแจกหนมน้าแน่หนมน้าไหมน้องโดหนมน้าเปล่า
ต่อไปนี้พวกมึงคือลูกน้องเสือดำ อาชีพคือโจรปล้นจี้ ไอ้คุณเดช ชีวิตครอบครัวต้องชิบหายเพราะคนอย่างมึง สิบปีแก้แค้นคงยังไม่สาย